พระแม่เจ้าพระมิ่งขวัญของแผ่นดิน ทั่วทุกถิ่นแดนไทยได้สุขสม พระเมตตาบารมีที่อุดม ราชชื่นชมซาบซึ้งในพระกรุณา ไกลแสนไกลสุดหล้าสักเพียงไหน แม้นห้วนเขารำเนาไพรยากหนักหนา เสด็จเยี่ยมประสบนิกรทั่วพาลา น้ำพระทัยดุจมหาชนรธี แผ่ชโลมทวยราชชุ่มฉ่ำใจ แผ่ไพศาลทั่วไทยทุกถิ่นที่ ชนบทยากไร้ได้ยินดี พึ่งบุญพระบารมีชุบชีวา ทั่วทวยไทยใจตรึงซาบซึ้งขวัญ น้อมถวายพระพรวันเพิ่มพรรษา ขอพระองค์ทรงพิพัฒน์วัฒนา เป็นมิ่งขวัญชาวประชานิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางกิ่งการเอี่ยมระหง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาท และคณะเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาท